เราจะไปในเวลาตีห้าสามสิบเก้านาทีนะคะเลขสวยเลขมงคลนะคะ
นะครับ มาวิ่งที่ บ่อทองชลบุรีครับแต่ว่ามีวิวเขาแล้วก็มีหมอกตรงนี้ด้วย ว้าว วัยรุ่นแซงครับ ผ่านมาไม่ถึงสองโลหอบแล้ว ไปไปต่อไปต่อสู้ๆมุมนี้น่าจะเป็นทางขึ้น อะไรครับ มุมนี้น่าจะเป็นอ๋อนี่ไงครับเห็นแล้วครับมันมีดวงตานี่เอง อ๋อ เห็นแล้วครับมันมีตาอยู่ข้างหน้าเห็นไหมครับมันจะเหมือนเต่านะครับแต่ว่าคอมันยาวๆหน่อยเขาเลยเรียกที่นี่ว่าเป็นเขาไดโนเสาร์นะ เออเป็นอะไรที่ แปลกตาทีเดียว
ดูกล้องด้วยค่ะ มีบีบอะค่ะ
นี่ครับ ในกล้องไม่รู้จะไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวจะซูมให้นะครับ เออแล้วก็มีเหมือนร้านกาแฟอยู่ข้างหน้านะแล้วก็มีเหมือน อันนี้เขาเรียกเขาเรียกอะไรนะปอเทืองเหรอ หรือสโหนใช่เป็นปอเทืองนะ นี่ครับที่บอก เป็นไดโนคาเฟ่นะด้านใน นี่ checkpoint แรก เราจะไปทางนู้นไหม ครับเดี๋ยวผมไปวิ่งกันสิบสาม
สิบสามครับ
เดี๋ยวเราขอเลยไปดู วิวของสิบสามโลหน่อย ตากล้องเขาก็มีดนตรีในหัวใจนะ ไม่เป็นไรครับ ครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปดูไดโนเสาร์ก่อน อ๋อไง เขาน่าจะกำลังจะไปกินแกะนะ ฮะแต่พันนี้เขาไม่กินเนื้อครับ <laughs> มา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  ขึ้นไป โอเค ครับเป็นไงครับ คุยไม่ได้ครับแม่ไม่มีแรงคุยด้วยแล้ว สนามนี้ก็จะเป็นทางลาดยางนะครับแต่ว่ามีเนินซึมๆสลับไปเรื่อยๆแต่ว่าที่พิเศษวันนี้คือฝนตก ตั้งแต่ตีสี่ ทางแยกข้างหน้าน่าจะเป็นจุดที่ กรุ๊ปห้าโลเขาเลี้ยวเข้าไปตรงเขาไดโนเสาร์นะครับแล้วก็ออกมาข้างหน้า เราก็มาถึงตรงนี้ระยะทางผ่านไปประมาณสามกิโลเมตรนะครับ เขาก็ จะวนกลับไปพอดี ทางนี้น่าจะเป็นจุดที่สิบกิโลต้องมากลับตัวนะที่วนกลับมานะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าตรงจุดที่เขาให้เราวกกลับมาตรงไหนเนาะแต่ว่าทางตรงนี้ส่วนใหญ่มันวิ่งทะลุสวนยางทั้งนั้นเลย ก็มันได้บรรยากาศร่มรื่นนี่ครับถ้าฝนไม่ตกวันนี้น่าจะวิ่งได้ สดชื่น แต่วันนี้สดชื่นกว่าฝนตก แรงขาดีดดีดดีดไปให้ถึงห้าโลก่อนไหม สภาพบ้านเมืองคนที่นี่นะครับยังเป็น ลักษณะบ้านที่ยังอยู่กับธรรมชาติเนาะ เหมือนบรรยากาศคล้ายๆบ้านเราแต่ว่าบ้านเราก็ไม่รกขนาดนี้นะ แต่ว่าเป็นอะไรที่ดูแล้วแบบมันก็ รู้สึกว่า อยู่ใกล้ธรรมชาติจริงๆครับหลุดหลังบ้านไปก็ป่าเลยนะ
อาจจะมีช้างนะ ช้างไดโนเสาร์ จะเอาลูกมาก็ลำบาก
ตอนนี้ก็ ประมาณ สี่กิโลผ่านไปนะครับแต่ว่าวันนี้ไม่มีต้นน้ำมาคิดถูกมากครับที่เพราะว่าเพราะว่าวันนี้ก่อนจะถึงสนามเนี่ยฝนตกแรงมากคิดว่าแบบอาจจะไม่ได้วิ่งกันแล้วด้วย แต่ว่าพอ ยี่สิบเอ็ดโลเขาเริ่มปล่อยตัวนะครับมันฝนก็ซาลงไปแล้วก็ตอนนี้ก็มีฝนปล่อยๆอยู่เนาะอาจจะเห็น มันเม็ดฝนมันติดหน้ากล้องอยู่ตอนนี้ อาจ <laughs> จะทำให้กล้องมันไม่ชัดบ้างนะครับ
เสร็จไหมคะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยว ปิดกล้องเลยปิดเลย สวัสดีครับ <laughs> ถึงจุดกลับตัวของทั้งสิบสามกิโลและยี่สิบเอ็ดกิโลแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเหมือน วกเข้าไปในทางที่เป็นเล็กทางเล็กลงไปอีกนะเป็นทางคอนกรีตแล้วแล้วก็ไม่มีไหลทางด้วย เข้ามาในสวนของจริงเลย ด้านข้างก็จะเป็น เขาประมาณเขาหินปูนเหมือนเหมือนตอนที่เราไป
บ้านมุง
บ้านมุงเนาะบ้านมุงพิษณุโลก แถวบ้านเรา ก็ที่นี่ก็ลักษณะเขาคล้ายๆกันแต่ว่ายังมีต้นไม้มากกว่า น่าจะความเก่าแก่น่าจะยังไม่เท่าที่บ้านมุง หลังจากนี้ไปก็น่าจะเป็นอุโมงค์ต้นไม้ไปยาวๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เวิร์กนี้สวยนะ เป็น เขาหินที่มีการ ร่วงหล่นตามธรรมชาติแล้วก็มีต้นไม้แซม <laughs> เข้าไปไหนกันนะ
เขาเก็บห้ากิโลมา
รถคันเมื่อกี้รู้สึกว่าจะเป็นรถห้ากิโลที่เขาวิ่งเสร็จแล้วนะครับแล้วเขาก็พาทัวร์ดูดูเหมือนที่ที่เขาอยากจะโปรโมทให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของที่นี่นะครับ
เราก็บอกได้นะนี่ <laughs> แต่ไม่เอาเราจะวิ่งสิบสาม
<laughs> ใช่เลย ที่ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้จะเป็นเราวิ่งเข้าไปตาม ตามตีนเขาเนาะที่เป็น หินที่มันเหมือนมันโดนน้ำเซาะลงมาครับตามธรรมชาติ ก็มีความสวยงาม ในกล้องอาจจะเห็นไม่ชัดนะ เพราะดูมุมกล้องอาจจะแคบไปหน่อย คือชื่อของสถานที่ที่นี่นะ ให้ดูด้านหลังเนาะ ก็เป็นทางที่เราเริ่มเข้าอุโมงค์ตรงที่ ศูนย์ของหน่วยราชการนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น ประมาณนี้ ไปกัน เสียงก็ไม่ปกติ <laughs> เป็นมาสองเดือนแล้วไม่หายสักที หวังว่าการออกออกกำลังกายจริงจังอีกครั้งน่าจะทำให้ร่างกายแข็งแรงเหมือนเดิม พอถึงจุดเลี้ยวของ สิบสามกับยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ น่าจะเข้าไปในซอกเขาอีกแล้วตรงนี้เหมือนเขาต้องตั้งใจให้เราเลี้ยวเข้ามาเพื่อไปสักการะ หลวงพ่ออะไรสักอย่างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันมองจากตรงนี้เห็นเป็นสีทองอยู่ หลังหลังต้นไม้เนี่ยครับ ไป สีทองเมื่อสักครู่ไม่ใช่ไม่ใช่พระพุทธรูปนะครับแต่ว่าเป็นเหมือนสถูปเล็กๆหรือว่าเจดีย์ผมไม่แน่ใจน่าจะเป็นเจดีย์เนาะองค์ใหญ่อยู่แล้วก็ด้านหลังของเจดีย์วิวตรงนี้นะครับ สำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปน่าจะชอบเลยแหละ มีเขาอยู่ตรงนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวอาจจะไปถ่ายย้อนมาจากตรงจุดที่เป็น สีทองของวัดตรงด้านข้างเหมือนเป็นวัดที่ กำลังได้งบพัฒนาเนาะเพราะว่าดูสิกำลังสร้างอะไรเยอะแยะไปหมดเลยครับด้านนี้น่าจะเป็นศาลาสำหรับ ฌาปนกิจ ใช่ ด้านนี้ก็เหมือนจะกำลังเตรียมก่อสร้างอยู่นะครับ ดูสิเขาเตรียมรั้วไว้เยอะแยะเลย มีลิงตัวนี้นะครับดูดิมีน้องลิงมัน
ว้าว
มาทักทายนักวิ่งอยู่ตรงนี้นะ <laughs> เยอะมาก
นี่นี่นี่
<laughs> ไม่สังเกตไม่เห็นนะครับเนี่ยว่าเขาอยู่ตรงเนี้ยดูสิ <laughs>
ซอน
หน้าบ้านใครไม่รู้ ดูสิครับ บรรยากาศเริ่มเหมือนบ้านเราตอนที่อยู่บ้านนอกเลยครับแบบนี้แหละฮะ บ้านกลางสวนอยากกินอะไรก็ปลูกผ่านไปประมาณหกโลครึ่งครับ ยังแกล้งฟิตอยู่ <laughs> รูส ดารุอิมานอ๋อดารุอิมาน ครับ <laughs> มีอยู่ครับ ขอบคุณครับ ไปแล้ว เดี๋ยวแกล้งฟิตต่อ <laughs> ดูซิว่าเรามาทันใคร โอ้
อ้าววิ เอาได้ไงเนี่ย
<laughs> นู่นอยู่ข้างหลัง ปล่อยตัวออกมาหลัง
แล้วไปรับเหรียญมายัง
ไม่
แต่แล้วเราก็เจอเพื่อน
เป็นไงครับ ฟิตไหมครับ
เบบี
นะครับ
สบายสบายสามโลเหมือนตอนนี้
เหมือนวิ่งหลังบ้านไป
สิบกิโล
โอ้โห พี่ข้างหลัง มีเพลงด้วยนะ
เอามันต้องมุมนี้แหละผู้สาวไทยบ้านอ่ะ
เห็นนี่ก็เห็น ต้นถั่วพูนะครับแม่บ้านพี่อยากเขาถ่ายไป อ้าวครับเหลือสองโลครับวิ่งหน่อยครับ <laughs>